ขอบสะพาน
เจอไหม
ปืนกลดาวเจอรถเทคนิคอลด้านหน้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พังพัง
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะแหละ
รถอะไรวะนะ
โอเค
พังพัง
โหดไฟโหดไฟ
จิบหายปาควัน
กันเลย
แอฟ
ครับไม่เจ็บ
ด้วย
ครับไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เป็นไร
อ่า
โอเคเข้าใจละ
เอ็ด โหลดฮีท
อะไรวะ
Squad 3 Squad 3 what situation, what is your status right now, over?
ไม่ก็ มาตายหมด
เราต้องการทราบตำแหน่งศัตรู
ตายหมด
หมู่สามโดน
ถ้าไม่ทราบยิงไม่ได้แน่นอน
หมู่สามสละรถแล้ว
โอเคโอเคลองเล็งๆกันสิ
ผมมองไม่เห็นอะ
ผมซูมไม่ได้ปัญหาเดียวตอนนี้
โอ้
ยิงอัดเลย
เว้ย
ยิงอัดเลย ยิงอัด
รีโหลด จอดตรงนี้ก็ได้นะ
โอเคโอเค
ออนด้วย
ยิงอัดอีกยิงอัดไปเรื่อยเลยตามตรง ตัวที่มันยิงมานั่นแหละ
ผมก็ช่วย mark ด้วยก็ได้นะผมจะได้นี่ผมจะได้ยิงถูกด้วยเวลา
ได้ละ
อยู่ทางขวาของสะพาน
จะ
ยิงเลย อัดเลย
ยิงหน่อยยิงหน่อยตรงนี้ตรงปิงผมยิงหน่อย
ไปยิงยิงยิงเลย
อุ้ย
ดาวดาวดาว
ยิงอีกโอเคเยี่ยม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 ดูเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
ยิงยัดให้
สามัคคีกับพลัง
หันไป หันหลัง
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
ถอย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 
เอาด้วย
pop smoke เลยไหม pop smoke หน่อย pop smoke หน่อย ยิงเข้าไปยิงอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไปเรื่อยๆอัดเข้าไป
ผมเอา
โอเค
โอ้
ยิงไม่เข้าหรอก
โดนเหลือครึ่งเหลือครึ่งยิงเข้า
เหลือครึ่งเหรอ
เราเหลือครึ่งอ่ะ
อ่า
มันน่าจะเป็นอะไรยิงใส่เราปะ เมื่อกี้
ยิง AT ใส่
ไม่รู้เลย
คือมันแรงมากนะถ้าเป็น RPG ไม่น่าจะขนาดเนี้ย
ไอตัวขอบสะพานขวาคุณก๊อตออกขวาไปตรงนี้
โอเค ฆ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรายิงกดมันไปยิงกดดันมันไป
ได้ได้ได้
ลองบนถนนนะ
โอเคโอเค
ต้องเช็คไอ้ขอบสะพานก่อนอะ ขอบสะพาน
เจอไหม
ปืนกลดาวเจอรถเทคนิคอลด้านหน้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พังพัง
มีคนดาวแล้วมีคนดาวแล้ว
โอเคโอเคละละ
โอเครถพังละ On the way ยังก่อน
เจอไหม
ไม่เห็นอะ
ยิงสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยยู
สั่นดิ
เวลายิงแบบกล้องพี่โคตรสั่นเลยสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
ใครก็ได้เช็คตำแหน่งเซาอีทหน่อย
พี่หันผมก็สั่นไม่ต่างกันกับพี่แล้ว
ระแวงมัน
ไม่มีอะไรเลยเซาอีส
ดูด้านหน้าให้อยู่ไม่เจออะไรเลย
ผมต้องกดชิปไว้อะไม่งั้นเดี๋ยวปืนผมจะหันตามพี่ครับ
อืม
จอดก่อนจอดก่อน ดาว
เจออะไรคุณไหม
ทหารราบ
อินฟานเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
คนเดียวคนเดียว
ตัวที่ผม
มันไม่แน่นะเนี่ย
เมื่อกี้ผมเจอคนหนึ่งมันวิ่งข้ามถนนไปทางซ้ายอ่ะ
หน้าวังเวง
ใครปาอะไรวะ
โว้ว I see enemy on the way
ยิงเข้าไปตรงที่ผม
ล่วง
mark นั่นแหละยิงเลยตรงที่ผม mark
โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ตรง mark ผมเลยผมยิงไม่ได้วะลอง ติด มีตัวนึงอะแถวๆเนี้ยแหละ ตรง mark ผมเลย
Enemy on the left, be careful, enemy on your left, on your left, on your left.
เชี่ยเกือบโดนหัวเพื่อนแล้ว
Yeah, right there, right there, right there. No, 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 right, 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 right.
Okay.
Sounds like enemy markman in the open on the right side, but I don't know where. I can't see them.
เฮ้ย smoke ใครเนี่ย
เอาแล้วมั้ง
ผมมองไม่เห็นนะเนี่ย
เอื้อ
Smoke ค่าศึกค่าศึกตัว
I think he's dead.
มีคน down วะ
Careful
ใครดาว ใครดาว
Oh yeah, he's dead.
careful
He's dead.
อยู่เองอยู่
ใครอยู่
ใครบังคับปืนตายอะระวังนะที่กั้นถนนด้าน
ใครที่
อยู่ตายอยู่ตายอยู่ตายแล้ว
หน้า
ไปเลยไปเลยไปเลย
คุณก๊อต ที่กั้นถนนด้านหน้า
ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ smoke แม่งไอ้นี่ไป ไปก่อน
มันกระตุก
กระตุกกระตุก หมอกแม่งหนาจัดอะ
เราจะเคลื่อนที่ไปนะเราเคลื่อนที่ไปแล้วนะ
เคลื่อนเลยเคลื่อนเลย
ได้ได้
มีไม้บอกว่า
พอดีเลยตรงไปเลย
โว้วไม้โดนไม้
ไม่จอดก่อนจอดก่อน
ไม้ไหน
ไหนไม่
ไหน
เอาเมื่อกี้อะไรระเบิดอะ
อ้าวไม่มี
เอ้าผมได้ยินเสียงระเบิดนะ
ตกใจหมด
ไม่นะ
เช็คสิ
เอาดูไป
อ๋อปืนสี่โดนยิง ปืนสี่โดนยิง
ทางซ้ายทางซ้ายเช็คทางซ้ายหน่อยตำแหน่ง north north north
ตาย ตามนี้ตาย
ไม่ใช่กันนะเช็คซ้ายคนที่ใช้ปืนใหญ่เช็คข้างหน้าตำแหน่ง0666
ได้ได้
Help.
เอาดูไปโอ้โหแม่งไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะแม่งโผล่มากันทีละคน
มีขวาไหมที่เช็คทางขวาหน่อยสิ
ขวาแล้วผมไม่เจอนะ
มันไม่เห็นเลยอะ
เอาแม่นี่ ประมาณ
โอ้
เจอตัวหนึ่งอยู่ไกลมากตึกทาง
เคลื่อนที่ไปต่อ เคลื่อนที่ไปต่อ
นอร์ท ตึกทางทิศเหนือ
ไม่มี mark enemy tank เลยโม
Thank you.
มีรถขวางข้างหน้าคันหนึ่งอ่ะคุณก๊อต มันเลี้ยวไม่ได้ไปทางขวา
เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้น gunner นะ
ได้ได้ ไอ้คุณก๊อตอยู่ด้านหลัง
ขับไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไปผมอยู่กับ medic อยู่
ดู
โอเคกำลังไป
เตรียมนะบริเวณนี้คือ เฮ้ยขวาขวาเฮ้ย
เป็นยัง
ศพคนขวา
ตกคนนะ
ไม่ชี้งั้นเช็คขวาหน่อยปืนใหญ่เช็คซ้ายหน่อย
ครับ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่มันล้อแต่เฉยๆไอ้ให้ยูมาซ่อมข้างหลังมันอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ผม
ตั้งตรงไหน
mark เนี่ยเห็นไหม
รับทราบรับทราบ
ยิงอัดไปเลย ยิงปืนใหญ่ยิงอัด
เอาด้วย
ได้ได้
อัดไปอีกอัดไปอีก ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่เป็นไรแค่ล้อแตกเฉยให้ยูมาซ่อม
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ไปอีกอัดไปอีกปล่อยลูกนึง
ลูกหนึ่งอ่ะ
เช็ค
อุ้ย อุ้ย
Ooh, there's someone here with a grenade launcher. Be careful.
Copy that.
ผมซ่อมไม่ได้ผมซ่อมไม่ได้ผมโดนยิงอยู่
Okay, push it, push it, push it, push, push,
ใครได้
The wheel is broken. How are we supposed to push?
We can move.
I mean,
I can't move, I can't move.
อยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
The wheel is broken. We can't move.
Okay, retreat, retreat, retreat.
Stay away from the side.
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
เอาอีกสักคนมันลงช่วยได้ไหมเนี่ย
แล้วรถเพื่อนลงไปทำ
ไม่อันตรายอันตรายไปอันตรายไปอันตรายไป
They're throwing grenades at the tank. There's a grenadier somewhere in that building.
Yeah, but we don't know. I'm looking to it.
Yeah, I think so, I think so.
Fuck.
Medic.
เช็คบนหลังคานะเผื่อมีบนหลังคาเรืออะไร
I don't like my idea of getting a Big Mac, you know, so
ซ้ายซ้ายซ้าย anti-tank anti-tank ทางซ้ายตำแหน่ง north เช็คเช็คหน่อยเช็คหน่อย
North north north
North.
อยู่ไม่เจอนะ
Okay, I'm gonna smoke this
ผมดู
I'm checking, I'm checking, checking.
in front of us, and we're gonna move to that marker.
คุณไม่จัดการเอาผมดูด้านหน้า
Checking, I don't
Who the hell marked that anti-tank? I don't see anything.
ซ่อมเสร็จยังซ่อมเสร็จยัง
ใช่เสร็จแล้วอีกติ่งเดียว
โอเคโอเคเรา
เพื่อนนั่นเพื่อนนั่นเพื่อน
แทง
Friendly friendly
โอเค
ไม่ใช่ผมดูแผนไม่ใช่ไม่ใช่ผมดูแผนที่แล้ว
ยูถ้าเกิด
เพื่อนเราไม่ไว้หนวด
We have a casualty on the south.
Down, down, down. Fuck.
Behind you, tank.
Okay, he's dead.
What?
Let's go help him.
เฮ้ยล้อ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 โดนยิงเช็คขวาสิ
Which one of you is
เช็คขวาบริเวณนี้สิ
เช็คอยู่เช็คอยู่เช็คอยู่
เฮ้ยมีคนข้ามถนนข้ามถนนมีคนข้ามถนน
That's on.
Okay, I don't care.
Come on.
โอ้ยมองไม่เห็นนะ smoke อ่ะ
ผมดูหลังนะปืนกลนะ
ข้ามไปอยู่ซ้ายแล้วมันข้ามไปอยู่บริเวณ
เดี๋ยวผมดูหลังให้
ยิงขาดหมด
พังหรือเปล่า ซ่อมได้ไหม
ยูซ่อมหน่อยยูซ่อมหน่อย
ครับ
ยูลงไปข้างหลังแทงแล้วซ่อมไหม
โอเค
ไอ้ที่อยู่ด้านหลังตายแล้ว ผมเก็บแล้ว
Pick up this guy up. Probably dead by this
มันช้าไป คุณ
So we're gonna try it again,
There's a enemy tank.
you know, to make orders
กูมั่ง enemy tank
for anything.
เฮ้ย
Okay,
ถ้าสกิงมาอันนี้
to the left.
There's a
Enemy technical southeast.
Tank, tank. Humvee. There was one there, right there.
What the fuck? What the fuck? Who's shooting me?
Yeah, just keep looking there. There's a Humvee.
Shooting me?
There was a technical to the southeast. Don't worry.
Humvee 120, Humvee 120.
Medic, can you help me? Help me? Medic squad 3, can you help me? Can you help me? Medic squad 3, can you help me? Can you help me?
เดี๋ยวผมช่วยเองผมช่วยเอง
I can get.
เอื้อ
ตรงไหนวะ
Can you pause boy one position one position?
ไปซ่อมแล้วแอบอยู่ด้านซ้ายของรถถังอะ
ผมว่าต้อง RTB แล้วล่ะคุณไหม
Oh fuck, I'm dead.
ฮะ
ผมว่าต้อง RTB ก่อนแล้วล่ะ
ซ่อมเสร็จยังถ้าซ่อมเสร็จ RTB เลย
ซ่อมเสร็จแล้ว
ซ่อมเสร็จ RTB เลย
เสร็จแล้วถอยเลย
ใครขับ
คุณไม้เรียกก็ได้
ไปซ่อมเสร็จถอย RTB ไปตรง
ซ่อมเสร็จแล้วนี่
เอา guys keep pushing RTB keep pushing guys keep pushing Keep pushing, keep pushing.
We have to fix the
Alright,
tank first. Sorry, guys.
We gonna
กำลังตายแล้วใครขับวะ
RTB first.
กำลังเดี๋ยว
มี Rocket Man
ผมขับผมขับ
เดี๋ยวผมขับเอง
อ๋อ
ตอนนี้จังไปเล่นอยู่อันไหนอะ
ที่บันที
ไม่ไม่ไม่อ้าวตายหาแล้ว
หายแล้วโดนไหม
กำลังวิ่งไปช่วยแล้วกัน
เดี๋ยวผมซ่อม
ให้นี่จังนี่จังมาช่วย cover หน่อย
ได้ได้ไม่เกียร์แล้วตรงนี้
แบดดี้ก็ยังอยู่เราเสียแค่นี่ไป
ให้ขับกับฐานไหมเติมกระสุนหรือว่าอะไรไหม
เติมเติมกลับไปเติมกลับไปเติมกลับไปเลย RTB เลยเดี๋ยวรอนี่กลับ
ลูกฮีทเหลือ9ลูกแล้ว
รถจะไม่พังใช่ไหมโอเค
ยัง
ไปเลยไปกลับฐานก่อนเลยกลับฐานก่อนเลยนะค่อยแวะรับกันละอุ้ย
เออ
เออ
เอ้ย squad สี่อะไรเหรอ
โอเค
ข้างหน้าน่าจะมีค่าศึกคิดว่านะ
โหลดนี้โหลดนี้เรียบร้อย
เฮ้ยทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ดาวดาว
There's enemy on here.
คิดว่าน่าจะมีครับบริเวณ
เฮ้ย เดี๋ยวนะคุณก็ถอยไปถอยถอยไปหน่อยเจอรถเห็นนะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอเคจอจอจอ
ตาย
จอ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 
RPG บนตึก
โอเค logi พัง
ตาย
เจอมาแล้ว
อยู่เกิดเลยอยู่เกิดเลย
ตายแล้วตายแล้ว
เกิดตรง
ตีนมันโผล่เมื่อกี้ตีนมันทะลุกำแพงมาเอ้า
อะไรวะนะ IED แน่เลย
ได้ได้
นี่ไงมันนอนอยู่เดี๋ยวผมยัดหินให้มันกิน
เสาตรงตีนไม่หาเนี่ย
เอ้าหยิบหายเป๋ไม่โดน
ถ้าผม
คุณก๊อตจอดนิ่งๆสิ
ถ้าผมเป็นหมอแล้วขึ้นปืนกลแทนไม่ดีกว่าเหรอไม่เป็น
ตายซะมันมีกันอีกอะไม่ได้มีแค่นี้หรอกมันมีคนรอดอยู่
ต้องช่วยรถถังเพื่อนอะ
ตายแล้วเราเรียบร้อยแล้ว
เออรถถังเพื่อนเราขับไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่ขับไปแล้ว
Squad สี่ squad สี่
เฮ้ยเข้ามา
ไปแล้วไปตรงใหญ่แล้ว
แทง ด้านขวาคุณนะ mark tank accurate
เออใช่ใช่
โอ้โหลด AP แล้ว
เรา
ระวังนะมาขวาเออขวา
ผมต้องฝากคุณมายิงอินฟานแล้วนะผมจะโหลดแต่ AP อย่างเดียวแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
มาดิโยกสองอะ
ใช่ทหารราบ
ชิบหายแล้วรถ MRAP เพื่อนเรา
ขวาขวามือขวาขวามือขวามือยิงยิงอารมณ์บอล
ผมเป็นปืนกลไม่ใช่ระเบิดคุณก๊อต
โอ้ shit
หันอยู่ฮะตายหมดยัง
ระเบิดซัดเลยตรง
Don't help me.
โอเค
I too far from you.
ไปเถอะไปเถอะเราอยู่นานไม่ได้นะเนี่ย
เราเข้ามาในไหนเนี่ย
อยู่หาทางแต่ว่า
เอ้าคุณยูตกรถอ่ะตกรถเหรอ
ก็ให้รักษาทาง
โดนกระสุนเจาะ
อ๋อ ตายตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย
บนตึกเดิม
ผมนี่มึนหัวเลย
คุณกำลังผมกดทีไม่ติดอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ผมกดทีมาไม่ติด
เกมมันกระตุกเฮ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวจอ
เอ็มแลบ
logic
โจจิก
เดี๋ยวผมยิง
พังเลย
มีข้าศึกมีข้าศึกอยู่
ผมยิงเองผมยิง
พังพังพัง
เรียบร้อย
ยิงเองก็ได้วะ
โอ้ตายคู่ตายคู่คนขับตายคู่ไปต่อเลย
Prepare the track you
มันชนซากรถ
ครับบริเวณนี้ไอ้พวกนี้
หายแล้วแท้งมันเริ่มใกล้เพื่อนเราแล้ว เราต้องหยุด
มันมีแท้งเหรอฝั่งมันอะ
เราให้
What the fuck
ไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น
ตัดกำลังเราไม่ได้
กดทีไม่ได้น่าจะทางนี้มั้ง
ใจเย็นใจเย็นผม
โอเค
กระสุนปืนกลตรงนี้เป็นสีส้มนะ
Squad สี่รถถังอ้าวเยอะ
แจ็ค
ทำไมเสียงกระตุกวะ
ใช้กระสุน
คุยในวิทยุได้ไหมครับ
ได้
เสียง Discord กระตุกอะ
ก็เลี้ยวซ้ายหน้าเลยก็ได้นะ
ของแท้งมันแตกหนึ่งคันแล้วคุณแท้งมันแตกหนึ่งคัน
แท้งมันมีกี่คันอะ
เหลือแต่ตรง Squad แปดตรง Squad แปดอะข้างล่างนู้นข้างล่างนู้น
กำลังตรงนี้เต็ม
ได้ได้
โอเค ไปโลดไปโลด ด้วยพลังแห่ง gas turbine
โอ้โห
ต้องลองต้องลองไม่ลองไม่รู้
กำลังเฮลมี
เลี้ยวซ้ายอีก
ใครบอกว่าเฮล
ไปได้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
จอดโอเคนั่นแหละ
เอาไปเกิดอะไรตรงนั้น
respawn แล้ววิ่งมาตำแหน่งผมเลย respawn ใกล้ๆอ่ะ
แท้งมันอยู่ไหนแท้งมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ผู้ก่อการร้ายเต็มเต็มผมเลยเนี่ยผมซ่อนตัวอยู่แป๊บนึง
ใครเป็น Squad
โอ้ย
คุณการันถามเขาหน่อยดีว่าแท้งไปไหนแล้ว หรือว่ากลับเมน
นั่นผม
อ๋อแทงข้าศึกโดนยิงตายแล้ว
คุณกำลังผมอยู่ในจุด
มันมีสองคันนะ
เชื่อสำคัญนะ
ใช่ มีสองคัน
Guys, where is enemy tank? Where is enemy tank? Do you guys see it?
Other tank other tank บอกไปอย่างเงี้ย
Another tank
เขาเหมือนจะบอกว่า
ซ้ายอยู่นะทำไมผมเห็นควัน
แทงร่วงไปแล้วหมดแล้วนะเขาบอก
เอาละ
คุณกำลังด้านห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 ลัง
คิวแล้ว
ฝรั่งอะไร
หลังหลังอะไรคุณ
โอ๊ยโอ๊ย
อะไร
โอ้อะไรของคุณเนี่ย
ตรงนั้นมันโดนเนี้ย
ผมคิดว่าโดนไอ้แทงยิงไอ้อยู่นั่นแหละ
ตามเพื่อน
ไม่ไม่ชิบหายแล้ว
ไม้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยครึ่งเลยครึ่งไปลงซ่อมคนหนึ่งสิ
smoke เอา smoke เอา smoke เอาให้
ลงเอง
ระวังนะถ้ามีไม้ก็ต้องมีคนดักยิงอะ
เอารอดมันตั้งแต่สี่แยกตรงนั้นแล้วเราก็ต้องรอด
คุณรู้จักผมซะละเรื่องการเอาตัวรอด
ทางนี้แหละรอดอีก วิ่งกลับมาแล้ว
อันดับหนึ่ง
เดี๋ยวรอยูมาหาได้ไหมเอา
ไม่เป็นไรให้เขาอยู่นั่นแหละให้เขาไปช่วยเปิ้ลตรงนั้นแหละ เป็น medic อื่นก่อนก่อนก็ได้ไปช่วยเปิ้ลก่อน medic อะเดี๋ยวจะกลับมา ทีวีก่อน
อืม Is that an oh friendly? God damn it.
อ้าว
เออ
Turn left, turn left, left, turn left. กลันกลัน turn left. Yeah, move forward, move forward.
เออ
It work now.
ใช่
แล้วขับไปทางขวาเลย
Nice, nice, nice drive, man.
ไปขนาดนี้ก็เร็วสุดนะ
เฮ้ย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 
เลย
อะไรวะนะ
โอเค
พังพังโอ้
รถเราไป
มันวางไม้ปะ
ไม่โดนใช่ไหม
I think it has mine in front of me.
มันเอา พังแล้วพังแล้ว
I don't want to go right there. I'm gonna change.
อืม
ถึงแล้ว
เอ้ย
แต่มันมีดีที่เล่นง่ายเนี่ย
โอ้ระวังนะตรงเนี้ย
ไม่ถึง
ไอ้บามเราจอดยิงยับเลยอ่ะ
เอ้าไอ้ตะกอนตีออกมา
แต่เขาตีโดนอาร์ตี้อะ เขาตี
ยิงได้ไหม
สายเดี่ยวเลย ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอไม่เจอรอก่อน
ยอมแพ้แล้วเนี่ย
เอ้ย squad สี่ยังรอ
หนี
รอ
หนีแล้ว
Squad สี่
หนีแล้วปตีหนีแล้ว
มันจะไหม้
คิดว่าระเบิดไปทำอะไรมันไม่ได้นะตลกที่พาย ดูข้อสี่ดูสิ
เดี๋ยวมันรอดรอดรอด
Hello hello.
Hey, what's up?
You okay? You okay?
Hey, what's up?
Yeah, we're okay, man. What's up, bro? Give me a kiss. Give me a kiss.
Have you seen anything suspicious inside of the capture point?
There is enemy hub inside.
Sounds good. Copy that. Gonna fuck them soon.
Enemy on the roof. Enemy on the roof. 125.
Yeah, guys,
Enemy on the roof. 125. 125. Hold fire, hold fire.
Wait, it's just one guy.
Enemy car, enemy car. Enemy car. Behind the train, behind the train. On the road, on the road. Logic, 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 logic.
เลยบุกเลย
ผมเจอ logic อะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เราจะไปแต่ผมจะถอยกลับนะ
แอนซีหายไปไหนแล้วลูก
ไม่เห็นว่ะหนีไปแล้ว
เข้าไปแล้วแหม่ไวจริง
เมื่อกี้ได้ยินเสียง
ว่าเอาเข้าไปบัก
โอ้
เยอะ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 เลย
ยิง
อัดระเบิดอะไรระเบิดเอ็กซ์โซ
โหลดอยู่โหลดอยู่ผมโหลดอยู่
นี่โอ้โหเยอะเนี่ยเยอะนี่
On the way.
โอ้ RPG ดาว
เอาอีกอันอีกอันนี้ กดช่วยด้วย
ยัดทุกอย่างที่มี อัพเออ
ไปเจอตรงไหนก็เจอนั้นเจอผ่านไหนก็ยิงชัดตรงนั้น
อัดตัว
นะ อัดเข้าไป
ไม่ต้องเกิดอ่ะ โอ้โหแท้งสองคันอะเอาแบตรี่มาอีกแรงหนึ่งจะดีมากเลย
แทงสองคันเอาคนละคันได้
ไม่ต้องเกิดอะเฮ้ยแท้งเราโดนเหรอ
For not for ammo dude that
ไม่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 
เฮ้ยเฮ้ย
ผมมองไม่เห็นอะไรละอ๋อเจอละ
ชิบหายปลาควัน
กันเลย
careful.
ครับไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เป็นไร
อืมอ่า
That's good I'm good I'm good. How many you kill bro?
ลูกฮีทเหลือ10ลูกแล้ว เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวยัดให้เดี๋ยวได้แล้วผมโหลดอยู่
เนี่ยเห็นไหมผมมา ข้างใน อะไรเรามานั่นแหละส่งเป็นเลยเยี่ยม
รอดยังไงวะ โอ้โหมันขึ้นชั้นบนกัน Squad 4 on the roof on the roof on the roof.
My friend tell on roof on roof.
โอเคพอก่อนพักก่อนรอ
โอ้มันขึ้นหลังคารถถังเราตายแล้ว
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเช็คซ้ายคุณมาเช็คซ้ายหน่อย
เออ
คุณมาเช็คซ้ายหน่อยเช็คตรงนี้หน่อย
ซ้ายผมเช็คให้อยู่
ได้ได้แป๊บ
เออว่ะระแวงแท้งมันนั่นเนี่ยมันจะเกิดหรือยังนะ
เออ
ทำไมอินไซต์
เรียบแล้วเรา cover ไว้เรียบร้อย ต่อต่อต่อ ต่อต่อต่อ
เออโดนโดนตรงนั้นน่ะเห็นตัวหนึ่งเต็มเต็มเลย
ส่งมาตัวฟักเกอร์ พี่อย่าบาบอกเลย
ไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไร Good I'm good I'm good.
Squad 4 Squad 4อะ Squad 4โดนอะ Squad 4ไฟไหม้แล้วเมื่อกี้
เอาไงดี
มัน smoke ออกมาว่ะ ลูกฮีทผมเหลือ2ลูกแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเค
ได้ได้
ยัดเข้าไปจัด
โอ้
ปา smoke มาตรงที่ผม mark ไงตรงที่ผม mark ไปตรงที่ผม mark ยัดเข้าไปเลย
เพื่อนเรา
แม่งล่อปาระเบิด
เพื่อนเราปะ
ไม่โดนไม่โดนเพื่อนไม่โดน
เพชร friendly fire friendly fire โอ้
Hold fire hold fire hold fire hold fire
อยู่นี่
เพื่อนเราเต็มเลย
fire โอเคแล้วพอลูกฮีทผมเหลือ1ลูกแล้วแต่
รอจิ้ว
AP นี่เต็มกล่องเลย คิวเป็น10แล้วเนี่ย ก็เกือบยิงแล้วแทง
อืม
ไอ้แผลไปซะ
เอ้ยขับขึ้นด้านบนแล้วยิงลงมาได้นะ คือ
กำลังขึ้น
เออ คือตรงถ้าเราขับไปทางตรงนั้นอ่ะมันเป็นในใต้สะพานยิงยาก
เพื่อนเรายิงอะไร ไม่มีเหรอ อะไรวะ ตรงไหนอะผมมองไม่เห็นละ
Technical
เนี่ยทางขวาขวาขวาเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
อ๋อ หายไปแล้ว
ดาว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 โห
โอ้โหยิงพร้อมกันเลย
พังแล้วพังแล้วผมยิงคนตายหมดเลยอะ
เยี่ยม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  เยี่ยม ตอนนี้เราเจ็บประมาณ
ไม่ผมเห็นเลยวะ คุณก๊อตเอ้ยคุณไม้
90% แปด
ปอปีดอง
เซาอีทเซาอีท 150 เซาอีท150ตรงม้าผมเลย
ปอปีดอง
เพียบเลยเพียบเลย ดักยิงมัน
จัดเลยจัดอีกเขาเป็นไอ้ลูกเจาะเกาะลูกเจาะเกาะยิงเข้าไป ลูกเจาะเกาะยิงไปเลย เอาให้โดนนะ
ไม่ต้อง
รถถังรถถัง bearing 132 132ไกลมาก
ทิศไหน
South East South East 132
South East 13
ใช่ใช่
Enemy tank South East Squad 4
อ๋อ yeah I see enemy tank โอ้โห
Squad 4 enemy tank South East
เดี๋ยวมันเป็นในฐานมันอะมันฐานมัน
ได้ได้
ฐานมันผมยิงเข้าไปไหมเนี่ย
งั้นรอก่อนรอก่อน
มาดิออกมาดิออกมาดิ
คนต่อต้านรถถังหลังเราอ่ะ
ไปทางซ้ายหน่อยไปเช็คตรงที่ผมมา
คุณหันปืนไป
ไม่มีไม่มีไม่เจ็บ
ยิงไม่ตายไม่ตาย
ใช่ใช่หนีไม่ตายออกมาดิที่62อ่ะ
โอ้
ชนะขาด
ได้ ได้
Best squad ever, man.
โอ้
Allah Akbar. Allah Akbar.
อิ่ม
Strategic command online.
Sorry for TK guys.
Can women drive?
I accident shot
Are women allowed to drive?
I accident shot two friendlies.
<laughs> Guys, what do you think about women driving cars?